พี่เจ้าหน้าที่ครับพี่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 
เปิดเปิดเปิด
สวัสดีครับ
ครับถ่ายแป๊บเดียวครับอย่าดันครับอย่าดัน
เปิดค่ะ
ขออนุญาตขออนุญาตถอยครับถอยครับถอยครับ
พอแล้วนะคะ
หลบหลบหลบทางครับอ่าพอครับ เดินครับ
โอ้โหบังหมดเลยเหี้ย ใครพูดใครพูด
พี่เจ้าหน้าที่ขอหน่อยได้ไหมครับ
ใส่หมวกอะ
เจ้าหน้าที่หมวกขอซ้ายหน่อยครับ
ครับซ้ายครับซ้ายครับท่านครับผม เออ ซ้ายนิดนึงครับ ซ้าย เออ
ประตูก็ดันไปเรื่อยๆแล้วนะ
ไม่ได้เปลี่ยน ตั้งซ้าย ตั้งสปีดเยอะ
เข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว เข้าไปแล้วพี่